พิจิได้อะไรมาพิจิได้ไพ่คิดเยอะคิดมาก
อืมยังไง
เดือนที่แล้วก็เครียดเดือนนี้ก็คิดเยอะอีก
จะคิดทำไมเนี่ย
เพราะนั่นคือช่วงนี้
ผมร่วงบ้างไหมราศีนี้
ชาวราศีพิจิกช่วงนี้จะมีเรื่องให้คิดมากเยอะ
อืม
คิดนู่นคิดนี่หวาดระแวงคิดเรื่องโควิดคิดเรื่อง
สุขภาพก็ไม่ค่อยดีเปล่า
สุขภาพเครียดนู่นนี่นั่นบางทีไม่ใช่เรื่องตัวเองเครียดเรื่องการเมืองดูทีวีก็เครียด
อืมอืม ดูเยอะไปไหมเสพเยอะไปไหม
<laughs> อะไรอย่างนี้เสพข่าวเยอะมากคิดมากเครียดเพราะนั่นคือช่วงนี้ชาวราศีพิจิกคุณจะมีเกณฑ์ที่จะคิดเยอะคิดมาก
อืม ระมัดระวังผมร่วง ดิฉันห่วงเรื่องสุขภาพผมนะนี่อืม
นะฮะเพราะนั่นคือบางทีคิดมากไปเอง
อืม
จิตตกไปเอง
ฝันร้ายเสียงั้น
เครียดไปเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งที่ไม่มีอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นเรื่องงานก็แน่นอนครับอดคิดมากคิดเยอะไม่ได้หรือไม่ก็ต้องใช้ความรู้ใช้สมองเยอะ
อืม ค่ะ อืม เจอคู่แข่งนะ
ช่วงนี้ ราศีพิจิกต้องบอกเลยว่าใช้สมองใช้ความคิดเยอะ
อืม
นะฮะมีเกณฑ์เรียนสอบก็ได้นะหรือไม่ก็ต้องอ่านหนังสืออย่างเคร่งเครียด
อืม เอาจริงเอาจังว่างั้น
อะไรอย่างนี้นะฮะหรือไม่ก็เจอปัญหาการแข่งขันหรือไม่ก็มีเรื่องให้ต้องคิดนะฮะวิเคราะห์ในเรื่องงานต้องคิดเยอะนะครับตรงนี้
อืม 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 ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นในเรื่องเงินทองก็แน่นอนคิดเรื่องตัวเลขเยอะนะฮะหรือไม่ก็อีกมุมหนึ่งก็คือคิดเรื่องลูกหนี้เมื่อไหร่จะจ่ายหนี้ฉันอะไรเงี้ยนะฮะหรือไม่ก็กลัวเจ้าหนี้
อืม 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 เราเป็นหนี้เขาได้ไหม
เออเราเป็นหนี้เขากลัวเจ้าหนี้มาทวงอะไรเงี้ยเพราะนี่คือช่วงนี้ชาวราศีพิจิกก็จะมีเกณฑ์คิดเรื่องพวกนี้หรือไม่ก็คิดเรื่องว่าคนกลัวคนจะมารบกวนเรื่องเงินกลัวคนจะมาหยิบยืมเอออะไรประมาณนี้
<chuckles> อา เออ หวาดระแวงรอบข้างไปหมดเลยไหมเนี่ยอืม
อะไรประมาณนี้นี่คือคิดเรื่องตัวเลขเยอะเหมือนกันคราวนี้ถ้าเป็นเรื่องความรักนะฮะชาวราศีพิจิกก็จะคิดเยอะ
อืม เอาไงล่ะ
บางทีก็อาจจะห่วงคนรัก เครียดกับคนรัก
อืม
คิดมากกับญาติพี่น้องคิดมากกับเพื่อนคิดมากกับบริวารหรือไม่ก็มีเกณฑ์ที่จะหวาดระแวงกังวลในเรื่องเกี่ยวกับด้านบริวารรอบข้าง
แล้วอย่างงี้จะมีความสุขไหม
ก็อดคิดมากใช่เพราะนั่นคือดาวราศีพิจิกก็จะอดคิดอดกังวลอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นสุขภาพก็ระวังเรื่องเกี่ยวกับด้าน
อืม ไมเกรน
ไมเกรนปวดหัวผมร่วงคันศีรษะ
ใช่
หรือไม่ก็ประเภทนอนแล้วฝัน
ฝันร้าย
ฝันแปลกๆฝันแบบจินตนาการจิตหลุดร่างลอยออกไป
อืม อืม
<laughs> ฝันเห็นสิ่งที่มองไม่เห็น
<laughs> อ๋อ ไปเรื่อยเลยนะ
อะไรอย่างนี้นี่คือราวราศีพิจิกประมาณนี้ครับผมครับ
อาจารย์โอมแนะนำหน่อยสิ เขาควรทำยังไงบ้าง แก้หน่อยสิ
ก็พยายามอย่าไปคิดมากพยายามหาสิ่งบันเทิงทำ
อืม
พยายามหาสิ่งที่ตัวเองมีความสุขทำอาจจะไปอยู่กับเด็กๆอยู่กับลูกอยู่กับสัตว์เลี้ยง
อืม อะไรน่า
สิ่งบันเทิงสวยงามดีกว่า
รักๆ เออมากกว่าหมกมุ่นกับ
พยายามหลีก หลีกเลี่ยงสื่อด้วยนะอย่าไปเสพสื่อมากอย่าไปดูข่าวเยอะอะไรประมาณนี้นะครับ
เออ อืม